สวัสดียามมื้อเช้าครับผม คลิปนี้มาพบพ้อกับผมหนุ่มอีสานใต้ครับ มื้อนี้เอาของขึ้นไปชัยภูมินะครับผม ตอนนี้มาจอดอยู่ที่วังน้ำเขียวครับ จอดเข้าห้องน้ำอยู่วังน้ำเขียวนะครับ อยู่ไอ้ตรงตำรวจทางหลวงนะครับผม จอดเข้าห้องน้ำอยู่ ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงเช้าแล้วครับผม เอาของไปลงชัยภูมินะครับ วันนี้ใส่รถหกล้อมาครับผม เต็มลำ กับบรรยากาศตอนเช้าครับผม 6 โมงเช้า อยู่ตรงไอ้ทางหลวง บรรยากาศเช้าๆ เลยมื้อนี้ อากาศเย็นครับผมมื้อนี้ เดี๋ยวออกเดินทางต่อละ มื้อนี้ก็ใส่มาเต็มคือเก่าครับผม เป็นรถหกล้อมานะครับ หนักครับผม มื้อนี้หนัก อากาศเย็นมีหมอกบางๆ ครับผม หมอกบางๆ หน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะได้ออกเดินทางต่อครับผม นี่ก็งานก็รีบอยู่นะครับผมมื้อนี้ รถบรรทุกแล่นหลายคันเลยครับมื้อนี้ มื้อนี้รถบรรทุกแล่นหลายขนาดครับผมมื้อนี้ ตรงไอ้เขามาจอดนอนนำนะครับหม่องนี้ จอดนอนจอดพัก เป็นไอ้จุดลงเวลารถบรรทุกน้ำมันนำครับผม จุดนี้ อากาศเย็นๆ เลยครับผม ช่วงเช้า เป็นบรรยากาศตอนเช้านะครับ มื้อนี้บ่ค่อยมีรถคอกแล่นปานใดครับผมมื้อนี้ มื้อนี้รถคอกแล่นหน่อย น่าจะหนักเติบ โอ้ รถคอกไปแล้วครับคันหนึ่ง รถคอกผู้ใดเด้อนั่น โอ้ คันนั่นไฟยังแจ่มมาเลยครับ อันนี้บรรทุกอิหยัง บรรทุกไก่ บรรทุกไก่ ได้ออกเดินทางต่อนะครับผม อากาศเย็นครับ วันนี้อากาศเย็นแฮง ยังอยู่ตรงวังน้ำเขียวอยู่เลยนะครับผม เมื่อคืนก็ออกมาช้านิดนึง แต่ก็บ่เป็นหยังครับผม ทำเวลาได้ กะว่าไปฮอดลูกค้าประมาณสัก 4 โมงเช้าครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวออกเดินทางต่อแล้วครับ เดี๋ยวจะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอจบคลิปไปส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ นี่รถคอกเนาะ รถบรรทุกแล่นหลายอยู่มื้อนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ